เพราะวันนี้เทปคุณครูเปิดไม่ได้ <laughs> มันไม่อ่านไม่อ่านให้คุณครู โอเค Let's sing together Let's sing together เรามาเล่นเกมกันเถอะแต่ยังไม่เล่นค่ะ เรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไปดูที่คำแรกเลยค่ะคำว่าตัวนี้ A A พิมพ์เล็กหรือ A พิมพ์ใหญ่ อ่า ตัวข้างหน้าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ ตัวข้างหลังจะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ A คุณครูให้มาเป็นคำว่า apple โอเคค่ะ ต่อไป B B คุณครู อ่า เอาใหม่ค่ะ bird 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 ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย again please C คุณครูให้มาเป็นคำว่าอะไรเอ่ย cat อ่า เอาใหม่ค่ะ cat cat ต่อไปค่ะ ตัว D คุณครูให้มาเป็นตัว D อะไรเอ่ย D dog สุนัขอ่า D dog สุนัข ต่อไปค่ะ ตัว E คุณครูให้มาเป็นคำว่า elephant โอ้เยี่ยมมากเลย elephant คือคำว่า ช้างนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอะไรเอ่ย F อ่า F ให้มาเป็นคำว่า fan อ่ะพร้อมกันค่ะ fan fan ต่อไปค่ะตัว G G ให้มาเป็นคำว่า goat goat คืออะไรคะ แพะ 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 ต่อไปตัว H ให้มาเป็นคำว่า hut hut คือกระท่อมจำได้ไหมเอาออกใหม่ค่ะ hut hut ต่อไปค่ะ I ให้มาเป็นคำว่า อ่า เอาเสียงใหม่ค่ะ ice cream ice cream อันนี้ยังทวนอยู่นะกสิดิตดูด้วย ธนากร เดี๋ยวจะ one by one one by one คือทีละคน อ่า นะคะ ถ้าใครไม่สนใจเรียกเลย โอ้ ต่อไปตัว J J คุณครูให้มาเป็นคำว่า จัก เอาใหม่ค่ะ จัก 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 อ่า จักคือคำว่าเหยื่อ ต่อไปค่ะ ตัว K เดี๋ยวอ่านนะ เดี๋ยวเล่นเกมไม่ได้นะ ตัว K K ให้มาเป็นคำว่า ไค เอาใหม่ค่ะ ไค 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 อ่า K ไคว่าวค่ะ สมภพ เดี๋ยวสมภพต้องเจอกับสมสมพงษ์อ่า สมภพเขามีคู่แฝดคือสมพงษ์แต่ว่าสมพงษ์เนี่ย สมพงษ์อยู่ห้อง สามอ่า สมภพอยู่ห้อง สองแต่สมภพทำไม สมภพจะน่ารัก น่ารักใช่ไหม อ๋อ น่ารักเหมือนกันค่ะ เขาว่าน่ารักเหมือนกัน โอเค อ่ะดูต่อ อ๋อ หน้าเหมือนกัน อ๋อ หน้าเหมือนกันแล้วดื้อเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ดื้อเหมือนกันไหม
เหมือน
เอาเหมือนกันอีกตายละสิ
น้องไม่ดื้อ
อ๋อ น้องไม่ดื้อ อ่ะพี่ดื้อตายละสิ ต่อไปค่ะ ตัว L ออกเสียงใหม่ค่ะ L L L ครูให้เป็นคำว่า ไลออนคือคำว่า ต่อไป M ให้เป็นคำว่า monkey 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 อ่า ไม่กี้อะลูก key อ่า เอาใหม่ค่ะ monkey monkey อ่า monkey คือลิง ต่อไป N N N ให้มาคำว่า nest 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 คือรังไข่นะคะ หรือตะข่ายก็ได้นะคะ nest ต่อไปค่ะ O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  ให้เป็นคำว่า orange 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 อ่า orange คืออะไร ส้มนั่นเอง ต่อไปค่ะ P P ธนากร ธนากรออกเสียงคนเดียว P ไม่ใช่ T P P กสิดิต อ่า อย่าเล่นกัน ถ้าเล่นกันเดี๋ยวส่งกลับปลายทางนะ อ่า ใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาจะเรียนแล้วเรามานั่งเล่นไม่ได้ เราก็ต้องออกจากนอกห้อง อันนี้คือกติกาในการเรียนหนังสือนะคะ ต่อไปค่ะ pen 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 คืออะไร เดาสิ ปากกา เอาใหม่ค่ะ pen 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 อ่า ปากกานะ ต่อไปตัว Q เอาใหม่ค่ะ ออกเสียงตามครูก่อนค่ะ Q Q คุณครูให้มาเป็นคำว่า queen queen คือ อ่า queen ต่อไปค่ะ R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  คุณครูให้มาคำว่า ring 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 คือแหวนนะ ring ต่อไป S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  คุณครูให้มาคำว่า snake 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 คืออะไรเอ่ย งูเก่งมากเลยงูอ่าเอาใหม่ค่ะ snake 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 ต่อไปค่ะ T T T ธัญลักษณ์นั่งดีๆลูก T T คุณครูให้มาคำว่า tiger tiger ออกเสียงตามคุณครูก่อน tiger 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 คืออะไรเอ่ย เสือ ไหนใครทำเสียงเสือได้ไหม โอ้โห อ้าว เสือหิว เสือใจดี เสือใจดียิ้มด้วย อ่ะเอาใหม่ค่ะ T Tiger T Tiger Tiger T Tiger อ่า ตัว T แล้วก็คือคำว่า Tiger ต่อไปค่ะ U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  นะไม่ใช่คุณนะ U อ่า you ตัวคุณนั่นเอง U เอาใหม่ค่ะ U คุณครูให้มาคำว่า umbrella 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 ออกเสียงก่อนค่ะ umbrella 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 คืออะไรเอ่ย ร่ม ไม่ใช่กระโดดร่มนะ อ่าบางคนบอกวันนี้ฉันจะกระโดดร่มแล้วไม่ใช่นะคะ เอาใหม่ค่ะ umbrella umbrella อ๋อต่อไปค่ะ V V อ่า V คำนี้เป็นคำว่า vase vase หรือ vase ก็ได้นะคะ แต่ครูเอาเป็น vase นะคะอ่าครูจะออกเสียง vase ออกเสียงว่า vase ก็ได้นะคะอ่าว่าตามครูค่ะ vase vase อ่า vase ก็ได้ค่ะ แจกันนั่นเอง ออกเสียงได้สองเสียง vase กับ vase นะคะอ่าออกได้สองแบบนะคะ ต่อไปค่ะ ตัว V แล้วก็ตัว W W คุณครูให้คำว่า wig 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 คือผมปลอม wig ผมนั่นเองนะคะ แต่เราอ่านว่า wig โอเค ต่อไปค่ะ อีกคำหนึ่งอีกตัว X เอาใหม่ค่ะ X X X อ่า X คุณครูให้คำว่า X-ray X-ray อ่า เดี๋ยวถ้าใครไม่ตั้งใจก็พาไป X-ray X-ray ก็จะเห็นแบบนี้เลยค่ะ
กระดูก
อ๋อ พอ X-ray มาเห็นโครงกระดูกเห็นอะไรหมดเลย ไม่เห็นเนื้อหนังมังสาเลยเห็นกระดูกเลย เอาใหม่ค่ะ X-ray X-ray ต่อไปค่ะ ตัว Y Y รู้จักคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย Y ไหม ตัวนี้ค่ะ โยโย่ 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 รู้จักไหมอ่า โยโย่ของเรานั่นเอง เอาใหม่ค่ะ โยโย่ โยโย่ อ่า โยโย่ของเรานี่แหละ โยโย่ โอเค ต่อไปตัวสุดท้าย ตัว Z นะคะหรือในเพลงเราจะได้ยินคำว่า scene scene ก็ได้นะคะ ตัว Z Z คุณครูให้เป็นคำว่า zebra เอาใหม่ค่ะลูก zebra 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 อ่า zebra คือม้าลาย ม้าลายที่ข้ามถนนหรือเปล่า ทางม้าลายไหม ไม่ใช่ อันนี้เป็นม้าลายที่เป็นสัตว์นะคะ เอาใหม่ค่ะลูก zebra zebra อ่า วันนี้ที่เราเรียนคือคำนี้ค่ะ ตั้งแต่คำนี้ เอาใหม่ tiger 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 ต่อไปค่ะ umbrella umbrella ต่อไปค่ะ vase vase ต่อไปค่ะ wig wig ต่อไปค่ะ X-ray X-ray ต่อไปค่ะ yo-yo yo-yo ต่อไปค่ะ Zebra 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 เอาละตั้งใจดีมากเลยให้เล่นเกม อ่าเล่นเกมบิงโกดูนะ แต่ก็ต้องอ่านคำนั่นแหละนะคะ กติกามีเหมือนเดิม เอาละ แบ่งเป็นสองทีมเหมือนเดิม เรามาฝึกคำศัพท์กันดีฝ่า อ้าวทีม A เป็นกระต่ายทีม B เป็นช้างน้อย อ้าวพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วจะต้องนั่งตัว ตรงอ่า ทีม A สู้ไหม อ๋อถามสมาชิกทีม A ก่อน ณัฐนันท์ เอาละคำที่หนึ่งไปทางด้วยเตรียมตัวนะคะว่าคุณครูจะเลือกคำไหนมาก่อน ทุก again please อีกครั้งหนึ่ง เอาใหม่ค่ะ อ่าแบบนี้ต้องสามัคคีกันในกลุ่มไม่ต้องออกมาอันนี้แค่ทดสอบ อ่าทีมไหนออกมาเกินหนึ่งคนหักคะแนน อ่า ใครติดตารางแล้วก็เอาเอาคะแนนออกเอาตัวออก โยโย่ again again please โยโย่ together ออกมาคนเดียว
กระต่ายครับกระต่ายทีมเอทีมบีกระต่ายน้อยโอ้ยครูครับเขาติดผิดครับทีมทีมเออะไรครับ ทีมบีกระต่าย ทีมบีอะไรครับ ทีมบีอะไรครับ ช้างน้อย กระต่ายช้างน้อย ช้าง
ปิดไป ต่อไป ทีม A ก่อนค่ะ มาคนเดียว
ปิยวัฒน์ครับปิยวัฒน์แปะดิ
เพื่อนแปะแล้วไปเข้าไป ถ้าเพื่อนเขามาหยิบแล้วตัวเองก็ไม่ต้องมาอีก มองดูว่าใครออกแล้วก็ไม่ต้องออกอีก Again please. Pen คำนี้คือ pen เอาใหม่ค่ะ pen ปิยวัฒน์นั่งที่อ่าคำนี้ไม่ได้ค่ะ Snake.
บอลอะไรนะ
Together. ไม่ได้ของเพื่อนเขาติดแล้ว
บอลตอนนั้นเราติดแล้ว
อ่ะก็มันตกแสดงว่าเขาหลุดไงแสดงของเขาเราต้องซื่อสัตย์ต่อเพื่อนอ่าอ่าของหนูติดใหม่ เห็นไหมอ้าวเพื่อนเขาติดแล้วในเมื่อเพื่อนเขาเลือกแล้วแล้วเพื่อนเขาทำตกแสดงว่าเพื่อนเขาเลือกหรือไม่ได้เลือก เลือกแล้วเพราะนั้นเราต้องซื่อสัตย์ต่อเพื่อนเขาไม่ใช่เพื่อนเขาตกเราสวมรอยเอาเลยไม่ได้เขาเรียกว่าฉวยโอกาส แบบนั้นเขาเรียกว่าฉวยโอกาสน่ารักไหม อ่าเหมือนเพื่อนที่เขาทำถูกมาตลอดเลยอยู่ๆดีๆเราไปฉวยโอกาสเอางานของเขาไปใช้ได้ไหมไม่ได้ อันนั้นถือว่าทำไมคะไม่ดีอ้าวเพราะฉะนั้นรอบนี้ทีม ทีม A ได้เป็น the winner โอเคอ้าวแข่งใหม่แข่งใหม่อีกหนึ่งรอบเอาออกก่อน ต่อไป ไม่ต้องเรียกชื่อแต่งวดนี้ปิยวัฒน์ไม่ต้องออก เพราะปิยวัฒน์ออกเยอะแล้วณัฐพรก็ไม่ต้องออกมาติดเพราะออกเยอะแล้วคนอื่นติดบ้าง อ้าวคำนี้ค่ะ ไลออนทีม A ค่ะ กรกรลักษณ์มาติดอ่า อ่ะกรลักษณ์ยืนไว้ตรงนี้เลยส่วนทีมทีมทีม A อ่าชลวัฒน์คอยติดอ่าสองคนพอคนอื่นอ่านไป หนูยืนตรงนี้แหละ ติดไว้
ติดดิ เออยังไม่ต้องเออยังไม่ต้อง ติดเลย
ติดเลย
ติดแล้วอ้วนติดแล้ว
อ้าวคำนี้ค่ะ อ้าว cat ทีม A ค่ะชลวัฒน์ได้ติด อ่าชลวัฒน์ก็ยืนข้างนั้นไว้ยืนริมไว้นั่นแหละโอเคต่อไปค่ะเดี๋ยวใครตั้งใจจะให้มาเป็นคนคอยติดนี่แหละ dog สองทีมเลยค่ะ อ้าว อ้าว แข่งยังไงยังไงดูซิทีมไหนได้เป็น the winner เนี่ย ทีม A ค่ะอ้าวใครแพ้ทีม A อ้าว อ้าวท้ายอีกรอบหนึ่งอ้าวดูค่ะอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอ้าวเอา สิริพรมายืนข้างนี้ เอา วิรยา อ่า เอาละ ข้างในช่วยกันอ่านทีมไหนอ่านช้าอด ห้ามพูดห้ามพูดไม่รับฟังตอนนี้ค่ะ Elephant together อ่าเอาสองทีมเลย หนูดูข้างหลังด้วยว่ามันมีไหมนั่นน่ะมันมีที่ติดไหมมันมีที่ติดไหมลูกไม่มีหนูก็เอาอื่นสิ ต่อไปถ้าทีมไหนลุกแบบนี้เดี๋ยวหักออกนะปลดออก ทีม A ค่ะ Orange ทีม A ค่ะ จ้องให้ดีจ้องให้ดี
ทีมบี
Tiger together ทั้งสองทีม
ไม่เกี่ยวเพื่อนไม่มีอ่ะ ไม่เกี่ยวเพื่อนไม่มี
อ่า แสดงว่า รอบนี้ได้เป็น the winner ทั้งสองทีมค่ะ อ้าวนั่งที่ต่อไป เดี๋ยวเล่นเกมอีกแต่ต้องพูดให้เป็นประโยคนะคะอ้าวตอนนี้เราไปดูที่สไลด์ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นเกมกันใหม่ อ้าวดูประโยคนี้ก่อนค่ะอ้าวว่าตามครูค่ะ ถ้าเราจะบอกว่านี่คืออะไร เราบอกว่า